นายจ้างแสบจ่ายเงินเดือนสุดท้ายเป็นเหรียญแค้นโดนร้องเรียนใช้งานหนัก เรื่องราวดังกล่าวนะครับถูกนำมาเผยแพร่บน Facebook ครับโดยศูนย์บริการแรงงานข้ามชาติในเมืองสินจูประเทศไต้หวันครับที่ได้เล่าเรื่องราวของแรงงานข้ามชาติที่นามแฝงว่า S ซึ่งที่ผ่านมานั้น S ได้ทำงานเป็นแม่บ้านให้กับครอบครัวหนึ่งมานาน 4 ปี และเธอยังต้องช่วยเหลือธุรกิจอาหารของครอบครัวนี้ควบคู่ไปด้วย ซึ่งผิดไปจากข้อตกลงที่ตกลงกันไว้ในตอนแรก ทั้งยังไม่มีการจ่ายค่าล่วงเวลาให้เธอเลยแม้แต่น้อย โดยที่ผ่านมาเธอต้องทำงานอย่างหนักทั้งงานบ้านและงานธุรกิจร้านอาหาร ตลอดระยะเวลาที่เธอต้องทำงานให้กับครอบครัวนี้ มันทำให้เธอเหนื่อยล้าจากการทำงานเป็นอย่างมาก แม้ว่าเธอจะแจ้งความเรื่องดังกล่าวกับนายหน้า แต่เขาก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเธอแม้แต่น้อย และถึงแม้ว่าเธอจะพยายามขอลาออกจากที่นี่ แต่ครอบครัวนี้ก็บอกให้เธออยู่ต่อไปก่อน จนกว่าพวกเขาจะหาแม่บ้านคนใหม่มาแทนเธอได้ แต่เธอก็ได้ปฏิเสธคำขอดังกล่าวไป ซึ่งทำให้นายจ้างของเธอโกรธเป็นอย่างมาก ด้านนายจ้างจึงขู่ว่าจะริบค่าจ้างที่เหลือ และเรียกค่าชดเชย 40,000 ดอลลาร์ไต้หวัน ถ้าเธอลาออกไปหางานใหม่ก่อนกำหนด มันทำให้เธอตัดสินใจยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังศูนย์บริการแรงงานข้ามชาติ ก่อนจะนำมาซึ่งการนัดเจรจา ระหว่างการประชุมนั้น นายจ้างได้ตกลงที่จะให้เอสลาออกจากงานได้ และยินดีที่จะจ่ายค่าจ้างที่เหลือให้เธอ แต่นายจ้างรายนี้กลับเลือกที่จะจ่ายค่าจ้างเป็นเหรียญ1 ดอลลาร์ถุงใหญ่ๆ 2 ถุงมาวางไว้ให้กับอดีตลูกจ้างนับเอง ด้านเฉินซิวเหมย หัวหน้าสำนักงานแรงงานข้ามชาติเถาหยวน ได้กล่าวว่าการกระทำของเขาก็ทำให้ผู้เข้าร่วมการประชุมต่างตกตะลึง มีปัญหากับเหรียญหรอ มันก็เป็นเงินไต้หวันเหมือนกัน นายจ้างกล่าวทิ้งท้าย อย่างไรก็ตามครับ เอส ได้หิ้วเหรียญทั้งหมดไปที่สำนักงานไปรษณีย์ฝั่งตรงข้ามให้ช่วยนับ และเปลี่ยนเป็นธนบัตรให้ ด้านศูนย์ช่วยเหลือแรงงานต่างชาติสินจูได้ระบุว่า นอกจากนายจ้างรายนี้จะไม่ต้องขอโทษแล้ว เขายังดูถูกดูแคลนแรงงานต่างชาติด้วยการจ่ายเงินเป็นเหรียญ พฤติกรรมเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งมันทำให้ชาวไต้หวันทุกคนที่อยู่ในที่นั่น รู้สึกอับอายกับการกระทำนั้นเป็นอย่างยิ่ง